นี่แกไม่รู้จักเวลาเข้างานหรือไงถึงได้มาสายขนาดเนี้ย นี่ขนาดแค่มาทดลองงานนะแกยังมาสายได้ งั้นฉันหักเงินแก500
โอ้โถ หัวหน้าคะ เมื่อคืนฉันทำโอทีจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะฉันก็เลยตื่น
ไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้น ขนาดคนอื่นเนี่ยเขายังตื่นเช้ามาทำงานกันได้เลยมีแต่แกคนเดียวเนี่ยที่มาสายเนี่ย
คุณคะ หักเงินพนักงานแบบนี้ผิดกฎหมายแรงงานนะคะ
<laughs> ถ้าพนักงานเขายินยอมเนี่ยแล้วแกจะทำอะไรได้ ในเมื่อการทำโอทีมันคือโอกาส ที่ทำให้พวกแกได้ฝึกฝนในการทำงานแล้วก็พัฒนาตัวเอง <laughs> ฉันว่าพวกแกต่างหากล่ะที่จะต้องขอบคุณบริษัทด้วยซ้ำ เอ้า แล้วนี่แกเป็นใครน่ะ
อ๋อ ฉันเป็นพนักงานใหม่ค่ะเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก ฝากตัวด้วยนะคะ
พนักงานใหม่ มาทำงานวันนี้วันแรกด้วย <laughs> แต่ก็ยังมีเวลาไปซื้อกาแฟในเวลางานซะอีก <laughs> ละเลยในหน้าที่แบบเนี้ย งั้นฉันหักเงินแกด้วย200เดี๋ยวพวกแกสองคนเนี่ยไปที่ฝ่ายบุคคลด้วยนะ เพื่อไปเซ็นเอกสารรับทราบว่าพวกแก ทำผิดกฎ เข้าใจไหม อ่ะ แล้วนี่กาแฟอะไรเนี่ยเอามานี่สิ
โห ทำงานล่วงเวลาแต่ไม่ได้ค่าล่วงเวลา พอมาสายก็โดนหักตังค์อีกอ่ะ แบบนี้เปรียบกันชัดๆฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะที่คุณต้องมาโดนไปด้วยเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณรีบทำงานเถอะ
เอาล่ะทุกคน ฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคล ในระยะเวลา3 เดือนนี้ใครมีปัญหาอะไรหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย ก็มาถามฉันได้เลยนะ แล้วช่วงเนี้ย บริษัทเราอาจจะงานเยอะขึ้นหน่อยเพราะฉะนั้นเวลาเลิกงานของทุกคน ก็คือ3 ทุ่ม อ่ะทำไม ใครมีปัญหาตรงไหนอะไรไม่ทราบจ๊ะ
หัวหน้าคะ แล้วถ้าเกิดว่าพวกเราทำงานเสร็จก่อนเวลาล่ะคะพวกเราสามารถกลับบ้านได้เลยไหมคะ
<laughs> เรื่องนั้นน่ะ มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เพราะว่างานที่ฉันจะมอบหมายให้พวกแกทำเนี่ย มันไม่มีทาง ได้เลิก3 ทุ่ม เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวอีก5 นาทีนะทุกคนไปพบฉันที่ห้องประชุมเพราะว่าฉันมีเรื่องด่วนจะแจ้งให้ทุกคนทราบ
นี่มันก็ใกล้เวลาจะเลิกงานแล้วนะ จะมาเรียกประชุมอะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ยก็เพราะแบบนี้ไงพวกเราถึงเลิกงานตั้ง 3-4 ทุ่มทุกวันอะ
นี่เชอรี่ เมื่อกี้ฉันลืมบอกแกไปอะ เรื่องที่แกขอลาหยุด <laughs> ขอลาหยุดเพิ่มอีก1 วันก่อนเทศกาลเนี่ย ฉันไม่อนุญาตนะ
ทำไมล่ะคะหัวหน้า
<laughs> แกคิดว่าฉันไม่รู้หรือยังไง ที่แกขอลาหยุด1 วันเนี่ยเพราะว่าแกจะไปเที่ยวใช่ไหมล่ะ
หัวหน้าคะ ปกติพนักงานเขาลางานเขาก็ไม่ได้รับเงินจากบริษัทอยู่แล้วนะคะ แล้วที่เขาขอลาเพิ่มอีก1 วันเนี่ยก็เพราะว่าบ้านเขาอยู่ไกลเขาต้องใช้เวลาในการเดินทางนะคะ
แล้วยังไงอะ ฉันไม่สน ไม่ได้ ก็คือไม่ได้ แล้วถ้าเกิดมันขอลาหยุดเพิ่มอีก1 วันเนี่ยแล้วไม่มีคนมาทำงานแทน แล้วถ้าเกิดทุกคนลางานเหมือนกันหมดเนี่ยบริษัทจะทำยังไง เอาล่ะ เรื่องทั้งหมดที่ฉันพูดมาก็มีเพียงเท่านี้ อ๋อ แล้วเดี๋ยวผู้จัดการจะเดินทางเข้ามานะเพื่อแนะนำท่านประธานคนใหม่ให้พวกเรารู้จัก เพราะฉะนั้นฉันหวังว่า ทุกคนจะประพฤติตัวให้มันดีๆนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาทำให้ท่านประธานไม่พอใจอะไรขึ้นมาแล้วก็ เชิญเก็บกระเป๋าแล้วก็ออกจากที่นี่ไปได้เลย เข้าใจไหม
ครับ
ค่ะ
อ้าว ผู้จัดการอัน สวัสดีค่ะกำลังพูดถึงผู้จัดการพอดีเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเดินทางมาเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ สบายมากเลย ท่านประธาน ท่านประธานมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ ไหนบอกว่าจะมาพรุ่งนี้ไงคะ
พอดีว่า ฉันอยากเข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อยของบริษัทนะคะ ว่าพนักงานที่นี่เนี่ยเขาทำงานเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่ฉันจะเข้ามารับตำแหน่งประธานคนใหม่
ท่านประธานคะ เอกสารที่ให้ฉันเตรียมไว้สำหรับสาขาเชียงใหม่ของวันมะรืนนี้ ฉันได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคจ้ะ ขอบคุณนะ
คุณไมค์เนี่ยเป็น CEO ที่มากความสามารถจริงๆเลยนะคะ ฉันขอเรียนเชิญคุณไมค์แนะนำตัวให้พนักงานทุกคนรู้จักหน่อยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันขอแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักนะคะ ฉันชื่อไมค์เป็นประธานคนใหม่ของบริษัทสีเขียวมีเดีย และ 2-3 วันที่ผ่านมานี้ สิ่งที่ฉันได้รับจากการมาทำงานที่นี่เนี่ย ก็คือความเมตตา แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนพนักงานด้วยกันเอง และฉันก็ทราบนะคะ ว่าอะไรคือปัญหาของบริษัท ที่ฉันมาที่นี่เนี่ยก็เพื่อปรับปรุงแล้วก็แก้ไข อะไรที่มันไม่ดีฉันก็จะตัดทิ้ง และสิ่งแรกที่ฉันจะทำก็คือ ไล่หัวหน้าฝ่ายบุคคลออก ไล่หัวหน้าฝ่ายบุคคลออก
ด้วยครับ ทุย มึงให้กูมาแค่5 บาทเนี่ยนะ แต่งตัวซะดิบดีนะ ถ้าไม่มีปัญญาให้เนี่ย ก็ไม่ต้องให้สิวะ มึงให้กูมา5 บาทเนี่ยกูเอาไปทำอะไรได้วะ ทุยทุยไอ้กระจอกเอ้ย
มึงอยากได้มากนะใช่ไหม มึงก็ไปหาเอาเองดิ ไม่ใช่มาขอคนอื่นแบบนี้ คนอื่นเนี่ยเขาไม่ใช่พ่อแม่ญาติพี่น้องของมึง นี่ กูจะบอกอะไรให้มึงฟังนะ ถึงมึงจะไปขอเงินพ่อแม่พี่น้องของมึงเนี่ย เขาก็ไม่ให้มึงหรอก นี่กูให้มึง5 บาทเนี่ยมันก็บุญแค่ไหนแล้ว มึงไม่เอาใช่ไหม เอามานี่เอามา กูไม่ให้แล้วเว้ย
โอ้ย ขอให้มึงไม่รวยไม่เจริญขอให้มึงไม่ถูกหวยขอให้มึงไม่มีเมีย ไอ้ขอให้มึงไอ้
ไม่ แกเห็นผู้ชายที่นั่งขอทานอยู่ตรงนั้นไหม เขาเป็นสามีเก่าของฉันเอง แกเห็นนิสัยของเขาแล้วใช่ไหม ทีนี้แกเข้าใจฉันหรือยัง ว่าทำไมฉันต้องเลิกกับเขา
อืม ฉันรู้แล้วแหละ แล้วทำไมเขาถึงได้ตกอับ ถึงมาเป็นขอทานอยู่แบบนี้ล่ะ
ก็เพราะว่านิสัยของเขาไง เมื่อ3 ปีที่แล้ว หลังจากที่ฉันกับพี่นัทได้แต่งงานกัน เราก็ได้ไปเปิดร้านขายของชำเล็กๆอยู่ร้านหนึ่ง
พ่อค้าคะ น้ำขวดหนึ่งค่ะ
ก็10 บาทอะ
นี่ค่ะ พ่อค้าคะ หนูขอถุงใบหนึ่งค่ะ
น้องซื้อน้ำแค่ขวดเดียวเนี่ย ยังจะเอาถุงอีกเหรอ ถ้าซื้อของเยอะๆเนี่ยว่าไปอย่าง นี่ ถ้าจะเอาถุงจริงเนี่ยพี่คิดเพิ่ม2 บาท
เฮ้ย พูดจาแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไงอะ นี่หนูแค่ขอถุงใบเดียวเองนะถึงขั้นต้องคิดเงินเพิ่มเลยเหรอ
กูจะพูดจาแบบเนี้ย แล้วมันทำไมอ่ะกูพูดจาแบบนี้ทำไมวะ
พี่นัท พี่พูดแบบนี้กับลูกค้าได้ไง ไปอยู่หลังร้านเลยนะ ไป ลูกค้าคะ เดี๋ยวฉันเอาถุงให้นะคะ
โอ๊ยไม่เอาแล้วค่ะ เอาคืนไปเลยแล้วก็เอาเงินคืนมาด้วย
เอ้าคืนก็คืนสิวะ นี่ เงินมึงอะ เอาไปแล้วก็รีบใส่หัวไปได้ละ ลูกค้าแค่คนเดียวกูไม่ง้อหรอกนะ ไป
พูดจาแบบนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
สกปรกหมดแล้วมั้งเนี่ย
พี่นัทพี่ทำอะไรแบบนี้ว่าลูกค้าแบบนั้นได้ยังไงนิสัยของเขาเป็นแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยน จนลูกค้าของร้านหายไปหมด ในที่สุด ร้านแรกของเราก็ได้ปิดตัวลง แล้วเราก็ได้หันไปเปิดร้านขายอาหารแทน
พี่คะ หมูกระเทียมกล่องหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับหมูกระเทียมของลูกค้า
เท่าไหร่คะ
180 บาทครับ
ฮะ180
ที่สแกนครับ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับคุณลูกค้า
ทำไมแพงจังวะ ครั้งที่แล้วยัง50 บาทเลย
พี่นัท พี่ขายข้าวเกินราคาอีกแล้วนะ
นี่เชอ ถ้าเราขายของราคาถูกเนี่ย มันก็ได้กำไรนิดเดียวสิ ไหนจะหักนู่นหักนี่อีกอะแล้วจะเหลือกำไรเท่าไหร่กันเชียว ถ้าเป็นแบบนี้นะ แล้วเมื่อไหร่เราจะรวยฮะ
พี่นัท พี่ขายข้าวแพงขนาดเนี้ยแล้วลูกค้าที่ไหนเขาจะกลับมาซื้อเขาก็ไปซื้อที่ร้านอื่นนะสิ
เชอ ลูกค้ามันจะไปจำได้ที่ไหนล่ะ ถ้าเธอไม่รู้อะไรเนี่ยเธอก็อยู่เฉยๆไปเลยดีกว่า
เพราะนิสัยโลภมากของเขา ถึงทำให้กิจการร้านที่สองของเราขาดทุน และได้ปิดตัวลงในที่สุด และเราสองคนก็ได้พากันไปหางานในเมืองทำ จนมีวันหนึ่ง เขาโดนเจ้านายไล่ออก เพราะโกงเงินเจ้านาย ได้ ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ทนพี่อีกต่อไป เราหย่ากันเถอะ
เออจะไปไหนก็ไปเลยไปกูอยู่คนเดียวก็ได้เว้ย
แกดูสิ ขนาดชีวิตของเขาตกต่ำขนาดเนี้ย เขายังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนิสัยของตัวเองเลย
ช่างเถอะแก คนเราอะนะ ถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาก็คงจะเปลี่ยนตอนที่อยู่กับแกแล้วแหละ แต่นี่เขาไม่เปลี่ยน อีก10 ปี10 ชาติเนี่ย มันก็ยังเหมือนเดิม
ไป เรากลับกันดีกว่า การเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่เรื่องยาก ขอแค่สู้กับตัวเองอีกสักตั้ง แล้วเราจะรู้ว่า เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้ อะไรที่ไม่ดี ก็ทิ้งมันไปซะ
ฉันกลับมาแล้วค่ะที่รัก นอกจากพี่ก๊อฟจะไม่ไปรับฉันที่สนามบินแล้ว พี่ก๊อฟยังไม่อยู่บ้านอีกหรอ ทำไมในเสื้อพี่ก๊อฟถึงมีถุงยางตั้งสองกล่อง กล่องนี้ใช้ไปแล้วด้วย ฉันไม่อยู่บ้านตั้ง2 อาทิตย์ แล้วทำไมมันถึงถูกใช้ หรือว่าพี่ก๊อฟเขานอกใจฉัน
เออไม่ ไหนไม่บอกว่ากลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอ ไม่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมพี่เจอฉันแล้วต้องตกใจขนาดนั้นด้วยล่ะ พอดีว่ามีเรื่องนิดหน่อยนะคะ ฉันก็เลยต้องกลับมาก่อนเวลา พี่หิวไหม เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวมาให้
เอาเหรอ เออ พอดี พี่มีนัดคุยงานกับลูกค้าไว้อะแต่พี่ลืมสูตรพี่เลยกลับมาเอา เออไม่อยากกินอะไรเนี่ยไม่สั่งออนไลน์เลยนะ งั้น เดี๋ยวพี่ขอตัวไปก่อนนะพอดีสายแล้วอะ
ฉันจะรอดูว่าพี่นอกใจฉันจริงหรือเปล่า พี่ก๊อฟ พี่เป็นอะไรเหรอคะ ทำไมท่าทางพี่ดูแปลกๆอะ
อ๋อพอดี พี่ประคบเย็นที่ขาพี่อยู่อะ
ค่ะ พี่ไปโดนอะไรมาเหรอคะ
อ๋อพอดี กาแฟหกใส่ขาพี่อะ แล้วกาแฟร้อนมากด้วยอะไมค์ตอนนี้พี่แสบแผลมากเลยอะ
อ๋อ มาค่ะ เดี๋ยวฉันช่วย
โอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ท่าทางแบบนี้ คงโดนถุงยางแช่พริกเข้าไปเต็มๆแล้วสิ เดี๋ยวเพิ่มความเจ็บปวดให้
โอ๊ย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 ไม่
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขอโทษนะคะพี่ก๊อฟคือฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
โอ๊ย
ฉันต้องดูให้ได้ ว่าอินนั่นมันเป็นใคร อีฟ ฉันมาละ รอนานปะ นี่ แกเป็นอะไรอะ อย่าบอกนะว่าจัดหนักกับแฟนอะ เน่ ฉันบอกแกแล้วใช่ปะว่าอย่าเล่นท่ายากเยอะ เป็นยังไงล่ะ แฟนแกก็อีกคน คบกับแกมาเป็นปีๆละ ยังไม่ยอมเปิดตัว ไม่ยอมมาเจอฉันสักที
แกอย่าว่าเขาแบบนั้นสิ เพราะเขา ฉันถึงมีเงินใช้อยู่ทุกวันนี้นะชะ
นี่แกเจ็บเหรอ ไหนดูซิเจ็บตรงไหนอะ
อ๋อไม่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 แก ฉันโอเค โอ๊ย
นี่แกมีไข้ด้วยนะ แบบเนี้ยมันไม่โอเคละอีฟ ไป ฉันพาแกไปโรงพยาบาล
โอ๊ยไม่ไปอะแก ฉันรู้จักร่างกายตัวเองดีนะ แกฟังฉันนะ คือฉันเพิ่งมีอะไรกับแฟนมา แต่ ครั้งล่าสุดมันแปลกๆอะแก โอ๊ยเขาทำให้ฉันรู้สึกแบบ ร้อนวูบวาบไปหมดเลยอะ โอ๊ยฉันก็เลย เจ็บแบบนี้นี่ไง
นี่แกตลกปะเนี่ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ อาการของแกเนี่ยมันเหมือนกับสามีฉัน ต้องใช่แน่ๆ พวกแกสองคนอาการออกขนาดนี้ พวกคนทรยศ <laughs> เออฉันแค่ล้อเล่นนะแก แกอย่าคิดมากเลยนะ เออนี่ ที่แกรู้สึกปวดแสบปวดร้อนเนี่ย มันเหมือนแบบ โดนพริกปะแก ฉันก็เคยเป็น มันเกี่ยวกับระบบไหลเวียนของเลือดอะแก แค่แกมีอะไรกับแฟนแกให้บ่อยขึ้นเนี่ย มันก็ดีขึ้นละ
ใช่เลยแกแบบนั้นเลยแหละแกโอ๊ยโอ๊ย
ถ้าแกอยากพิสูจน์เรื่องนี้เนี่ย แกก็ลองไปมีอะไรกับแฟนแกให้บ่อยขึ้นสิ ว่ามันจะเป็นอีกหรือเปล่า
ขอบใจแกมากเลยนะ พอได้ปรึกษาแกเนี่ยฉันก็สบายใจขึ้นเยอะเลยอะ เดี๋ยวฉันจะบอกแฟนฉันดู
จัดหนักๆเลยนะแก งั้นฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ฉันจะทำให้แกปวดแสบปวดร้อนมากกว่าเดิม แสบทุกครั้งที่แกอาบน้ำเลย คอยดู ฉันจะรอดูพวกแกมีความสุข กับถุงยางแช่พริกของฉัน
โอ้ยแสบ
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟลองอีกรอบได้ไหมอ่ะ หนูอยากรู้ว่ามันเกี่ยวกับระบบไหลเวียนของเลือดจริงไหมอ่ะ
อีฟ ตอนนี้พี่แสบมากเลยอะ พี่ทำไม่ไหวแล้ว
อืม อดทนหน่อยนะพี่ก๊อฟ เราจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรกันไง
จะบ้าเหรออีฟ พี่กับอีฟแสบขนาดนี้แล้วอะ พี่ทำอีกได้ไงอะ อีฟพี่ว่า เราไปหาหมอกันไหมพี่แสบไม่ไหวแล้วอะ
พี่โง่เหรอ ถ้ามีคนเห็นว่าเราสองคนไปหาหมอ ถ้ามีคนเห็นว่าเราสองคนไปหาหมอ เขาก็รู้สิว่าเราเป็นอะไรกันอะ หนูว่า เราหายเองได้นะ แค่ต้องมีอะไรกันอีกบ่อยๆแค่นั้นเอง โอ้ย
ใครเป็นคนบอกอีฟว่า ทำแบบนั้นแล้วจะหายอะ
ฉันบอกเอง
ไม่
ไม่
คุณมาที่นี่ได้ไงอะ
ฉันไม่ใช่คนโง่ที่จะไม่รู้อะไรเลย ฉันมีอะไรจะบอกพวกแกสองคนด้วย ถุงยางที่ไอ้ผัวหน้าโง่ของฉันมันเอามาใช้กับแกเนี่ย ฉันเอาไปแช่พริกมา เป็นยังไงล่ะ สนุก แสบ เร่าร้อนถึงใจดีไหม
แกคิดได้ยังไงเนี่ยวิธีสกปรกแบบเนี้ย
วิธีสกปรกงั้นเหรอ ที่แกมาเอากับผัวฉันทั้งที่รู้ว่าเป็นผัวเพื่อน แต่แกก็ยังทำ แบบนี้มันเรียกว่าสกปรกไหม แกเจ็บตรงไหนไหม
ฉันโอเค ขอบใจแกมากเลยนะ ที่แกช่วยฉัน ฉันนี่โชคร้ายจริงๆเลยอะ ที่เจอผู้ชายแบบนั้น แต่ ฉันก็ยังโชคดี ที่มีเพื่อนดีๆแบบแก ที่คอยช่วยฉันตลอดเลยอะ ขอบใจแกมากเลยนะ
ช่วงเนี้ยแกก็อยู่บ้านฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันดูแลแกเอง งั้นเดี๋ยวฉันไปจัดห้องนอนให้แกก่อนนะ
ไปอีฟไปดูห้องกัน
เนี่ยเหรอ สิ่งที่แกตอบแทนน้ำใจฉัน ทั้งๆที่ฉันรัก แล้วก็หวังดีกับแกมาตลอด อีงูพิษ อีคนทรยศ ทำไมอ่ะ ทำไมแกถึงทำกับฉันแบบนี้
เพราะว่าฉันรับไม่ได้ไง ที่แกมีชีวิตที่ดีกว่าฉัน ที่แกมีความรักที่ดีกว่าฉัน ทำไมในชีวิตแกถึงมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นวะ
อ๋อ ฉันเข้าใจละ แกมันก็แค่ขี้อิจฉาก็เท่านั้นเอง ถ้าแกอยากได้ผัวฉันมากนะ แกก็เอาไปเลย ฉันยกของเหลือของฉันให้แกกินต่อก็แล้วกัน
ไม่ ไม่ ไม่